สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้ดูประสิทธิภาพเครื่องเราอย่างเต็มที่ฮะมีหลายแอปเหลือเกินนะฮะที่ port มาจากเขาไม่เรียก port หรอกคือสร้างนะครับตามหลัง iOS มาเป็นพวกแอปเกมแอปอะไรพวกเนี้ยฮะแล้วทีเนี้ยพอมันฝังในฝั่ง Android เนี่ยทำไมมันเล่นกระตุกเล่นอะไรจัง ปรากฏว่าแต่ก่อนนะ Android มันจะมีตัวหลาย rate หลาย CPU หลายราคาใช่ไหมฮะ แล้วก็เมื่อก่อนนะ Android สเปคมันจะแบบมันจะไม่มาตรฐานเท่านี้คือสเปคมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยมันเล่นเกมทุกเกมได้แบบค่อนข้างจะเท่าเทียมกัน คือเล่นได้ลื่นอ่ะ แต่ก่อนอ่ะมันเล่นได้บางทีเกมนี้ลื่นเกมนี้ไม่ลื่น เขาก็เลยล็อกสเปคฮะ ล็อกเขาเรียกว่าเขียนมาเพื่อล็อกไม่ให้ CPU มัน run เกินเท่านี้เท่าเกมมันเลยกระตุก บางทีเราเล่นเครื่องที่แรงก็จริง แต่ว่าเกมมันกระตุกนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้เครื่องของเราเนี่ยมัน run ได้สูงสุดเท่าไหร่ CPU หรือ GPU เนี่ยมันเร็วหรือว่ามัน run ได้เต็มที่ของมันเนี่ยเท่าไหร่นะฮะเวลาเราเล่นเกมไอ้ประสิทธิภาพเครื่องไปดูได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่ทดสอบพวก benchmark อะไรพวกเนี้ยเพราะมันไม่ได้ยกตัวเกมมาทดสอบตัวเกมบางเกมเนี่ยเขียนไม่เหมือนกัน บางตัวเนี่ยซอฟต์แวร์เกมเนี่ยมาเขาจำกัดในเรื่องของการ run ของ CPU และ GPU นะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้แอปเนี่ยมันคือแอปอะไรให้เพื่อนๆโหลดแอปนี้มาเลยครับ T เนี่ย TREPN นะฮะแล้วก็ Profiler นะฮะเข้าไปตอนแรกมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เข้ามาที่อย่างนี้ ให้เข้ามาที่ Advanced Mode ฮะปุ๊บตรงนี้นะครับมันสามารถเลือกได้นะฮะ Setting เข้าไป Data Point Data Point เนี่ยสามารถเลือกได้นะฮะ ให้สถิติมันสามารถแสดงสถิติอะไรได้บ้าง อันนี้ผมเลือกเป็น CPU load นะครับ แล้วก็ CPU load normalize นะฮะ แล้วก็ GPU Efficiency นะครับ แล้วก็ GPU load นะครับ ให้รู้ว่ามันโหลดเท่าไหนนะฮะ เวลาเราเล่นอะไรไปต่างๆนานาเนี่ย มันจะอยู่ในอะไรเท่าไหร่ ทีนี้พอมาเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย overlay เนี่ยมันจะเป็นกราฟฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเกมแล้วเราอยากรู้กราฟ CPU 1 โหลดเท่าไหร่ถึง CPU 8 โหลดเนี่ย มันจะกินทรัพยากรเครื่องทำให้เกมมันกระตุกนะฮะ กระตุกได้นะครับ แล้วก็หลักการอ้างอิง frame rate อาจจะลดลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องเรามันกระตุก พวกนี้มันจะเป็นกราฟ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ย จริงๆมันเดิมๆมันจะให้มา 4 กราฟนะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นกราฟ เนี่ยกราฟ เราจะเอาอะไรอะแบตเตอรี่ CPU โหลดอ่ะผมเอา CPU 1 โหลดนะฮะ ก็สามารถจะเปลี่ยนสีได้ สีแดง กราฟเป็นสีแดง อันนี้ก็เอาสมมุติว่าจะให้มัน run 2 อย่างก็เป็น CPU 1 Efficiency นะฮะ แต่ถ้ามันติด 2 อันเนี่ย ไอ้ตัวเลขมันจะไม่เห็นนะ คือเวลามันทำงานเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นว่ามันโหลดถึงกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเอา 2 อันเนี่ยมันจะไม่ขึ้น ฉะนั้นผมจะปิดไปอันหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ ให้มันตีขึ้นตีขึ้นอย่างนี้ หรือว่าเอาเป็นกราฟ ส่วนมากจะเลือกเป็นกราฟซะมากกว่านะฮะ กดตกลงไป มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย CPU 1 ผมเปลี่ยนเป็น CPU 2แล้วกันนะ CPU 2 โอเค นะครับ เข้าไป ถ้าเราคลิกที่ Profile System Overlay ถ้ากราฟเนี่ยมันจะแสดง CPU ที่มันวิ่งอยู่ณตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นเท่าไหร่ CPU Frequency เท่าไหร่นะครับ CPU 1 โหลดเท่าไหร่ 2 มันวิ่งอะไรเท่าไหร่เนี่ย มันจะแสดงนี่หมด GPU กราฟิกชิปประมวลผลอะไรพวกนี้มันจะแสดง เนี่ยฮะ แสดง นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Overlay ปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้าต่างนี่เลยเห็นไหม อันนี้มันขึ้นมา 3 อัน จะเห็นว่า GPU ผมเนี่ย รันอยู่ที่ 310 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เนี่ย ก็สลับไปมาสลับไปมา ถ้ามันยิ่งเยอะ มันยิ่งแบบเปลืองทรัพยากร ฉะนั้นผมจะปิดไปตัวหนึ่งนะครับ ผมจะปิดไปตัวหนึ่ง Overlay ผมจะปิดไปตัวหนึ่งนะ ไม่ให้มันมีนะ เพราะว่าถ้ามันเยอะมันจะกระตุกนะฮะ Profile Overlay ปั๊บขึ้นมาฮะสองอันแล้วก็สามารถเลื่อนได้เลื่อนได้ หรือเราจะแตะปุ๊บเพื่อเข้าไปแก้ได้นะ ว่าจะให้มันแสดงอะไร อันนี้ผมเอาให้มันแสดง CPU load กับ CPU วิ่งนะฮะ ทีนี้ผมจะรันเกม Nova 3 ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ ผมก็จะดึงกราฟขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะแสดงไอตัวที่เราเล่นเนี่ยว่า CPU หรือ GPU มันทำงานอะไรประมวลผลยังไง สมมติว่าผมเล่นด่านนี้ ก็เป็นการดูนะครับว่าตัว CPU เนี่ย ตัว GPU ใช้กราฟิกอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันทำงานกันยังไง มันทำงานเต็มที่ไหมไอ้ที่ซื้อมาเนี่ย ไอ้แรงๆทั้งหลายเนี่ย นะฮะ ไปเลย อย่าลืมนะ ถ้ากราฟยิ่งเยอะมันยิ่งกระตุกครับ เพราะมันกินทรัพยากร รู้สึกว่าจะรันสุดแล้วนะฮะที่ 400 เมกะเฮิรตซ์ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปดูว่ามัน โหลดอะไรยังไงบ้างนี่ฮะ กราฟ นี่ CPU 1 CPU 2 นะครับ ค่อนข้างจะรันเต็มประสิทธิภาพนะฮะ Qualcomm ดูดิ อ่ะ GPU โหลด เอาไว้ดูนะฮะ จริงๆ มัน support GPU หลายค่าย Mali นะฮะPowerVR พวกเนี้ยฮะ มันก็ support แต่ว่าไอ้รายละเอียดเนี่ย แอปเนี่ยมันเป็นของ Qualcomm ที่เขาทำมาเพื่อวัดประสิทธิภาพของ CPU ตัวเองนะ พวกค่าย Qualcomm เนี่ย ถ้าเครื่องไหนใช้ CPU Qualcomm เนี่ย จะวัดได้เต็มที่เลย คือประสิทธิภาพคุณจะรู้เลยว่าใช้อะไรยังไงเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้มันจะแสดงเวลาที่เราใช้นะครับเนี่ยมันแสดงเวลาที่เราใช้ ถ้าเกิดเราอยาก save เราก็กด save ไป save ค่าแล้วเรามาดูตอนหลังว่า มัน run อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเนี่ย นี่คือที่ CPU เขา run ตัวเนี้ย ROM มันยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ มันก็เลยแบบเปลืองแบตนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู vivo อีกตัวหนึ่ง ดูกราฟของ vivo เนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรต่ำมากนะครับ CPU load ดูโดยรวมของ CPU นะ ตัวอื่นแทบจะไม่นี่เลย นี่คือ Snap 615 นะครับผม core ที่ core 2นะครับ core 3 core 4อ่ะมันจะไม่ค่อยใช้งานอะไรมากเท่าไหร่ อันนี้คือเขาเขียนมาในเรื่องของการใช้ CPU นะ เล่นเกมเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยมันเห็นมันขึ้นมาเท่าไหร่เลยนะ นี่ก็ไปดูรายละเอียดได้ในเว็บนะครับ ผมอาจจะพูดขาดเสริมหรือพูดผิดอะไรเนี่ย ไปอ่านดูในเว็บน่าจะละเอียดกว่านี้ขอขอบคุณแอดวินนะฮะที่สายบ้าเกมของเรานะฮะที่เขาทำออกมา แกก็ไปศึกษามาเกี่ยวกับการวัดประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยแหละ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะไอ้บางเกมที่มันเล่นกระตุกกระตุกแต่สเปคเราแบบแรงเนี่ยลองวัดดูว่าอะไรมันไม่ทำงานตรงไหน บางทีเกมที่มัน .apk อ่ะที่มันเวอร์ชั่นเก่าที่สมัยเพิ่ง port ลงมาลง Android อย่างเงี้ยมันล็อกฮะมันล็อกการ run ของตัว GPU หรือ CPU เนี่ยไม่ให้มัน run เกินเท่านี้เท่านี้นะนั่นแหละครับเกมสมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็พัฒนากันแล้ว ยังไงก็ฝากคลิปนี้กันไปด้วยนะฮะขอขอบคุณนะฮะไปแล้วสวัสดี